อ่ะบนสู้ อาบน้ำแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนบ่ายพบน้องพนารายกำลังเล่นน้ำนะคะ คุณตาตักน้ำให้น้องเล่น น้องก็เล่นใหญ่เลย เอางวงควักเล่นควักเอาควักเอาโอ้โอ้โอ้สนุกมากเลย น้องเล่นน้ำสนุกมากเลยนะคะ เล่นเสร็จน้องก็ตักกิน
อ่ะรถตัวเองรดน้ำแล้วรดน้ำแล้ว รดเลยตา ช่วยน้องหน่อยช่วยกันช่วยกันเออช่วยกันช่วยกัน
อื ม
ช่วยน้องหน่อยเออ
อืมเย็นมากเลย คุณตาอาบน้ำให้น้องแล้วนะคะ
เย็นแล้วเย็นแล้วเออ น้องไม่เห็นช่วยตาเลย เออช่วยตา ช่วยตาหน่อยเร็วเออเนี่ยต้องช่วยตาสิคะ
อืมเก่ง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 เอ
โอ้โห ทำไมหนูบอกง่ายจังเลยคะ
้ยน่ารักมากเลยเก่งบอกง่ายจังเลย
เออช่วยตาลูกช่วยตาตาไม่มีกำลังตาแก่แล้ว เออช่วยตาไปเลย
ฉันจะให้แกพูดเลย
อ่า
แกเลยปิดมัน
อนุช่วยตาหนู เออโอ้เย็นมากเลย สบาย ตาเอากระมังไปแล้วตา
โอ้น้องอาบใหญ่เลย
ช่วยกัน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 เร็ว
อืม อืม
อนุช่วยตาเก่งมากน่ารักมากเลย สอนง่ายมากเลยนะคะ เอารถตูดหน่อยตาเออ ตาช่วยตาช่วยเออ อ้าวช่วยกันช่วยกันเก่งมากน่ารักมากเลยค่ะ เอาแล้วได้ท่าแล้วทีนี้เอาได้ท่าแล้วเอาเพิ่ม เอา เอาทำอะไรเอา
ถูดากแล้ว
ถูไปถูมาเอา ตารถอีกตารถเลยตารถเลย รถเลยตารถเลยเออเอาน้องช่วยตา
โอ้
น้องช่วยตาเร็ว
โอ้ยเก่ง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 น่ารักมากกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วถูไปถูมาแล้วโอ้ยโอ้ยลากตัวเองไปแล้ว
เก่งตาแล้ว ตาอาบน้ำให้น้องเสร็จแล้วนะคะ น้องก็สบายตัว
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องพันนารายณ์ด้วยนะคะ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ต่อๆด้วยนะคะ โอ้ยน้องได้อาบน้ำแล้วก็สบายเย็น สดชื่น
เย็นไหมคะคุณหนู เย็นไหมจ๊ะสบายเลยเนาะได้เล่นน้ำกับคุณตา เอาคุณตาเอาอาหารให้แล้วสับปะรดให้น้องนะคะ ตา
กินบ่แม่นสิลิ้น
กินไหมจ๊ะเออกินตากินกินแล้วก็นอนนะได้เวลานอนแล้ว โอ้จะแย่งยายเหรอ ฮะ
จะหาคุณยายแล้วจะแย่งคุณยายแล้ว
แย่งคุณยายเหรอคะ
น้องวันลายแกล้งยายแล้ว
เป็นอะไรแกล้งคุณยายแล้วค่ะ
ได้อาบน้ำสดชื่นแล้วแกล้งคุณยายเลย เล่นกับคุณยายหยอกคุณยายเล่นเลย น้อง น่ารักมากเลยนะคะ
ติดตามด้วยนะคะ ติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้น้องพนาลายแม่ไข่มุกด้วยนะคะ ช่องน้องพนาลายแม่ไข่มุกค่ะ ช่วยติดตามด้วยนะคะ
เล่นแล้วเล่นแล้ว เล่นใหญ่เลยได้อาบน้ำเล่นใหญ่เลย สบายตัวสบาย กายอาบน้ำเสร็จ
ตัวเล็กนี่ก็มาเล่นแต่กับเขาแล้วตัวเล็กเนี่ยฮะ เนี่ยเนี่ยตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กเนี่ยฮะตัวเล็กเนี่ยฮะเอา
<laughs>
ไหนตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กไปไหนตัวเล็ก ไหนตัวเล็กมานี่เร็วมานี่เร็ว เออตัวเล็กก็จะมาเล่นด้วย
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้น้องพรรณรายแม่ไข่มุกช่องตะอวยทรัพย์มงคลด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ช่อง น้องพรรณรายแม่ไข่มุกด้วยนะคะ น้องได้อาบน้ำน้องก็มาเล่นกับยาย พันนารายจ๋า มานี่เร็วพันนารายน่ารัก คุณยายเอาหญ้ามาให้แล้วเนี่ยคุณยายไปเอาหญ้ามาให้น้องพันนารายแล้ว เนี่ยคุณยายก็เดินเอาหญ้ามาให้น้อง โอ้น้องดีใจใหญ่เลย กินหญ้าแล้ว ขอบคุณนะคะ คุณยาย เอามาหญ้ามาให้หนู ขอบคุณคุณยายมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามน้องช่วยติดตามน้องพนารายแม่ไข่มุกนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ น้องกำลังกินหญ้านะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็กินหญ้าน้องคงจะนอนแล้วค่ะ พอบ่ายได้เวลานอนแล้วค่ะ
ตาน้องกำลังยืมแล้วนะคะ
ท่าอะไร ท่าอะไรคะคุณหนูขาทำอะไรจ๊ะโอ้โหมีอายเลยเนาะ
อ่า
อุ้ยทำอะไรเออ ทำอะไรคะ
ฝากแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องพรรณรายแม่ไข่มุกช่องตะอวยทรัพย์มงคลด้วยนะคะ แล้วก็ช่องน้องพรรณรายแม่ไข่มุกด้วยนะคะ ตอนเย็นติดตามกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ